พวกชาวโลกก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ใช่วะ เอ้ยเจอศัตรูแล้ว ตัวแดง ตุยไปซะ โหต้องเล็งดีๆ เอ้ย ตัวหนักเลยตัวนี้ นี่แน่นี่แน่ ผิวเวล่ะ เป็นยังไง เออติด ติด เออ ติดครับติด อ้อย ยากจริง 30,000 กว่าบาทแล้วเนี่ย ต้องเก็บเงินเอาไปซื้อ เอ้ยติดตลอดเลยประตู เอาเชื่อมต่อเลยเอาเฮ้ยเหมือนประเทศเลย นี่แหละยิงเลย นี่นะให้มันเล็กลงและเล็กลง และเล็กลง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  ตัวนี้ก็ยิงให้มันเล็กลง เล็กลงอีก หาย เล็กมากเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ประเทศนี้ดิยิงทีเดียวหายตัว เจอเพชร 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 เฮ้ยเจอเพชร แบบ โคตรยาก หาแล้วอุกกาบาต